ไทยอพดุงศักดิ์ น้ำเงินก็
ดูครับขยับมาครับนี่ ทีมงานของคุณเอี่ยวครับแดงเดินเข้าไปครับยาวกว่าวันนี้
นาหนนน้อยนะ3,000 3,000 มาลั่นทุ่งแดงเพชรก้าวไกลน้ำเงิน
เอาละครับมวยซ้ายแม่ถือว่ามวย ทรงดีเลยนะครับ ฟ้าลั่นทุ่งครับ เพชรก้าวไกล นี่มวยขวาครับ หลุดเจอซ้ายแม่ ฟ้าลั่นทุ่งฟ้าลั่นทุ่ง เพชรก้าวไกล เพชรก้าวไกล โอ้
เพชรสตังมา 2,000 นะคะเพชรสตังมา 2,000 เพชรพยัคฆ์ก็แจ้งด้วย เอาบนเวทีบนเวที ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง ฟ้าลั่นทุ่งนี่แดงเพชรก้าวไกลน้ำเงิน3 ยกกับ 3,000 ครับ เยาวชนต้นกล้ารุ่นใหม่ๆแดงกับทีมงานศักดิ์เจดวงเอี่ยวซิ่งน้ำเงินทีมงานตังสมมวยไทยยิม ฟ้าลั่นทุ่งนี่แดงเพชรก้าวไกลน้ำเงิน ยกที่หนึ่ง 3 ยกนะลูกนะ 3,000 ไปกับยกละพันเร็วเร็ว
เอาละครับ ให้น้ำก่อนให้น้ำก่อนวันที่1นะครับพบกันที่ บ้านนาเรืองนะครับโคกป่องสำโรงครับท่านผู้ช่วยสนองหอมหวน ป๋าเขียวบัวทุมนะครับสองโปรโมเตอร์อาจารย์ปรีชาอาจารย์เพชรประสานคู่มวย ไปดูสันติราชทีเด็ดโล่เงินครับต่อยกับสกัดเพชร พอประพัดลูกพระโตครับ แล้วก็มีคู่ย้อนยุคเพชรดงใหญ่สิทธิณัฐกรกับเทพสามต่อ สอโชคสุราฟาร์มนะครับ
น่าดูน่าชมนะคะ2 วันซ้อนนะคะ1 กันยา2 กันยาเราเจอกัน2 วันบ้านนาเรืองโคกกล่องสำโรงค่ะพี่น้องค่ะเชิญชวนแฟนๆหมัดมวยเซียนมวยเดินสายของเราทุกท่านด้วยนะคะ ยกต่อไปยกที่2ครับ ฟ้าลั่นทุ่ง แดง น้ำเงินก็เพชรก้าวไกล
มาดูต่อครับยกสองครับ ฟ้าลั่นทุ่งวันนี้จะลั่นทุ่งจริงหรือเปล่า
3,000 3,000ยกสอง ฟ้าลั่นทุ่งแดง น้ำเงินเพชรก้าวไกล ยกสองว่ากันที่3ยก นี่คือเยาวชนต้นกล้ารุ่นใหม่ๆแดงก็ทีมงานศักดิ์เจ๊ดวงอะไรซิ่งน้ำเงินก็ทีมงานตันสมมวยไทยยิม ยกสอง เอาเชียร์เชียร์พี่น้องเชียร์ รักใครชอบใคร รักแดงชอบแดงก็ฟ้าลั่นทุ่ง รักน้ำเงินชอบน้ำเงินก็เพชรก้าวไกล เดิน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 ทีมงานสั่งเดิน นี่คือบรรยากาศของศึกมวยไทยการกุศลถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะเราเจอกันที่นี่เวทีมวยชั่วคราววัดบ้านนาไหทอง ตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองอุบลโดยเสี่ยเด่งพิชิตพงษ์ดาว ยกสองครับ ฟ้าลั่นทุ่งเพชรก้าวไกล เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เดิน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  3,000 กับ3ยก นี่ นี่ ซ้อมเตะมาโดยตรงเลย ทีมงานเพชรก้าวไกลน้ำเงิน เร็วครับทีมงานก็รีบให้รีบให้รีบ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อยกสุดท้าย คู่ต่อไปป๊อปน้อยพีรพลมียอดแจ้งมา
ตอนนี้ ผู้พิชิตชัยสอตาออฟนะครับมาวางไว้ 9,400 นะครับ พิชิตชัยสอตาออฟมี 9,400 นะครับ
ทีมงานแหวนเพชรก็ รวบรวมมานะคะเป็นคู่8นะคะ พิชิตชัยกับแหวนเพชรคู่8คู่9ก็เพชรไทยกับเพชรจ้า ตอนนี้บนเวทีเป็นคู่3คือฟ้าลั่นทุ่งกับเพชรก้าวไกลคู่ต่อไปคู่4เป็นป๊อปน้อยพีรพลคู่5เป็นไส้กรอกอีสานกับเทพบุตร เทพบุตรเก็บมาด้วย 6,000 ดูชมยกสุดท้ายแล้วทั้งสองฝั่ง
เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับอีกยกหนึ่งครับ นี่ไอ้เจ้า รถบัสมาให้น้ำด้วย
มายกสุดท้ายยกสุดท้าย ฟ้าลั่นทุ่งสักเจ ดวงอะไรซิ่งสีแดง มังกรเพชรก้าวไกลการสมมวยไทยเยี่ยม ยกสุดท้ายเอาเลยให้สนุกเอาให้สนุก เดิน ลุย ลุย เอา โอ้นี่รุ่นใหม่ๆเลยชัดๆค่ะ มี3,000คือ เป็นมวยไทยการกุศลนะคะหน้าไอ้ทองวันที่2วันนี้ เสียหนึ่งพิชิตคงดาวโปรโมเตอร์ทีมงานผู้จัด ยกสุดท้ายยกสุดท้าย เอาอีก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  เอาอีก โอ้ นี่ ฟ้าลั่นทุ่งแดงเพชรได้ใจเหลือเกินเอาเวลาเหลือน้อยเข้าไปทุกที เวลาเหลือน้อยเข้าไปทุกที ยกสุดท้าย รอผลนะคะ กรรมการของเรารวบรวมคะแนนนะคะวันนี้ชุดเพชรตะวันใหม่นำทีมโดยอาจารย์ปรีชาจันเพชรบนเวทีก็คือ ทางฝั่งมุมแดงนะคะ